สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชม ผักอีกชนิดหนึ่งของบ้านน้อยนอนนานะคะ ก็เป็นแตงกวานะคะ เป็นแตงกวา อันนี้กำลังมีดอกมีลูกเล็กๆ อันนี้เกิดจากภาวะที่ฝนตกนะคะ ต้นเน่าเลย เหลืองเลยนะคะเนี่ยเหลืองเหลืองเห็นเลย เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าแตงกวาไม่ชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบน้ำเลยอย่างเครือนี้เนี่ย น่าจะไม่รอดแล้วนะคะ ไม่รอดแล้วเนี่ยอันนี้มีลูก ถ้าเก็บไปกินตอนนี้เลยนี่กรอบมากเลยนะคะ อร่อยมาก ก็ รอดูนะคะว่าจะเหลือ สักเท่าไหร่ อันนี้ทำ ค้างให้เขาแบบ ง่ายๆ เพราะว่ามันมีเศษของตะข่ายนี้อยู่นะคะ ก็เอามา อันนี้กำลังตั้งเครือใหม่เนาะ อันนี้กำลัง ออกมาใหม่ เป็นแตงกวาที่ซื้อเป็นซองแบบนี้นะคะ ก็ทดลองดูนะคะ เป็นแตงกวา ก็ ซองก็จะเอาไว้ข้างๆของเขาเนี่ยค่ะ มันเจอน้ำนะคะ ฝนมันมา เนี่ยเหลืองเลยนะคะ อันนี้ เราก็จะพยายามนะคะ ที่เราทำเนี่ยเราไม่ใส่เคมีนะคะ เราก็ใส่ธรรมชาติ ตอนเราปลูกเราก็ใส่ขี้วัวนะคะ ขี้วัว อันนี้เราไม่ได้ทำค้างให้ เราจะปล่อยเขาธรรมชาติมีนิดหน่อยนะคะ ก็ ลองเปรียบเทียบดูว่าเขาอยู่ได้ไหมนะคะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของแตงกวานะคะ ก็ เดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงนะคะ ยกร่องขึ้นมาค่ะ วันนี้ก็ บ้านน้อยนอนนานะคะ ของ ครูกบเกษตรพอเพียงเพื่อเตรียมเกษียณนะคะ ก็ ขอสวัสดีนะคะ นี่เป็นดอกสวัสดีที่ ดอกของแตงกวานะคะ สวยมาก